ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นบอนดำสตูลค่ะ Alocasia นะคะ เป็นไม้ที่มีความสวยงามโดดเด่นนะคะ ใบเข้มค่ะ ถ้าปลูกตกแต่งรวมกับต้นไม้อื่นเนี่ยจะดูสวยมากเลยนะคะ เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีนะคะ จะพบมากในป่าดิบชื้น ขึ้นตามซอกหินผานะคะ ในไทยเราก็จะพบมากแถบสตูลค่ะ จะมีกระดูกสีชมพูหรือว่ากระดูกสีขาวนะคะ หน้าใบก็จะเป็นสีเขียวเข้ม หลังใบก็จะเป็นสีม่วงเข้มเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของบอนดำสตูลนะคะ อันนี้คือที่กำลังจะแตกใบออกมาใหม่นะคะ เราจะเห็นชัดมากก็จะเป็นสีม่วงออกมันๆเลยนะคะ ลักษณะใบของบอนดำสตูลเนี่ยก็จะมีลักษณะหลายแบบเลยนะคะ ก็เป็นใบกลมคางมนหูชิด หรือว่าเป็นใบกลมรูปหัวใจนะคะ หูจะห่างนะคะ แล้วก็มีลักษณะพบได้อีกหลายๆแบบลักษณะเลยนะคะ บอนดำสตูลนะคะ จะมีหลังม่วงนะคะ ก้านใบก็จะเป็นออกสี สีม่วง สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ชอบแสงแดดรำไรค่ะ โดนแดดมากใบก็จะไหม้นะคะ ไม่ชอบน้ำขังแต่ก็ชอบชื้นๆหน่อยนะคะ ถ้าปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะสวยงามมากเลยนะคะ รดน้ำก็สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็พอนะคะ เพราะว่าถ้ารดน้ำมากเนี่ย จะทำให้ใบเขาจะเน่าได้แล้วหัวเขาก็จะเน่าได้นะคะ วัสดุที่เราใช้ปลูกเนี่ยเราก็ต้องใช้วัสดุที่โปร่งๆนะคะ เพราะว่า อ่า บอนดำสตูลเนี่ยเขาจะชอบ อ่า ดินโปร่งๆหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ปลูกด้วยดินผสมกาบมะพร้าว ก็ใช้ดินก้ามปูนะคะ ผสมกาบมะพร้าว แล้วเราก็ใส่หินภูเขาไฟไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขาโปร่งๆหน่อยนะคะ ผสมแกลบไปสักหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ การปลูกเนี่ยเราก็เอาถ่านเนี่ยรองพื้นก่อนนะคะ เราก็เอาถ่านเนี่ยมาทุบไปรองพื้นกระถางนะคะ ตรงก้นกระถางนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าน้ำระบายได้ดีนะคะ แล้วเราก็เอา เอาดินที่เราผสมเนี่ยก็มาวางไว้ แล้วเราก็เอาหน่อเนี่ย หน่อของบอนดำสตูลเนี่ย ตอนแรกก่อนที่เราจะมาปลูก เราก็ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่ปูนแดงสักนิดนึง หรือบางที่เขาจะแช่ด้วยน้ำยาเร่งรากนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา เอาหน่อเนี่ย เราไป ไปวางบนดินให้โผล่ขึ้นมาสักประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในที่ร่ม ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันเขาก็จะแตกออกมาใหม่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายใบสวยด้วยนะคะ เลี้ยงง่าย เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขาจะแตกต่างกันนะคะ สองต้นนะคะ แตกต่างกันมากเลยนะคะ เป็นบอนที่สวยมากเลยนะคะ ลองหามาปลูกที่บ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ